ที่ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนเข้ากลียุคเนี่ย
มันก็จะมีภัยธรรมชาติมีโรคระบาดมีมนุษย์ฆ่ากัน มีอุบัติเหตุอุบัติภัย เพราะคน ห่างจากศีลธรรม
ครับ
ห่างจากความเชื่อ
ครับ
เนี่ยอย่างที่เราเห็นสังคมทุกวันนี้
ลักษณะของกลียุคยุคนั้นเป็นยังไงฮะ
กาลียุคคือไม่เชื่ออะไรเลย
โอ้
ฆ่ากันอย่างเดียวเลย พูดผิดหูก็ฆ่าแล้ว
โอ้โห
พวกใครพวกมัน
ครับ แล้วมันยังมีคนดีอยู่ในยุคนั้นอยู่ไหมครับ
เขาไม่อยู่ฮะเขาไปอยู่ในป่า เขาก็หนีไปอยู่เขาอยู่ไม่ได้เพราะว่าหนีไง
อ๋อ ครับ
เขาหลบหนี เขาไม่อยู่ ถ้าเขาอยู่เขาก็ ไม่มีชีวิตรอดอ่ะ
ครับ
เขาต้องหนีอยู่แล้ว